Ice and Fire Vector สองขั้วสุดแกร่งความแรงไม่เป็นรองมีมอไซค์ด้วยนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาดู skin ปืนใหม่กันอีกแล้ว ทุกวันจริงๆ รอบนี้เป็นคิวของปืน Vector คู่นะครับ มาในซีรีส์ของ Ice and Fire หรือว่าไฟกับน้ำแข็งนั่นเอง ข้างหนึ่งเนี่ยเป็นไฟ อีกข้างหนึ่งเป็นน้ำแข็งนะครับ ซึ่งค่าสถานะของปืนนี้ก็คือบวก damage หนึ่งบวกระยะสองลบ reload หนึ่งแม่ดีทุกอย่างยกเว้นลบ reload นะครับ เพราะว่าเป็นค่าสถานะที่จำเป็นซะด้วย skin นี้สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ ถ้าถือก็จะเป็นแบบนี้เลย ยกข้างหนึ่งเอาลงข้างหนึ่ง และก็มีของใหม่อีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือ skin รถมอเตอร์ไซค์โมโคบึ้นบึ้นแฮ่คำอธิบายตรงตัวมากสุดๆ มาลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ผมมีสูตรในการสุ่มด้วยนะฮะ ได้สูตรมาจากน้องคนหนึ่ง เขาบอกว่าผมมีสูตรจะมาบอกสูตรดมหรือเปล่า ผมมีสูตรจะมาบอกใช้สุ่มวงล้อเท่านั้น ให้เอาซ้ายล่างออกและขวาบนออก อ่า ซ้ายล่างกับขวาบนใช่ไหม มาดูกันซิว่าสูตรของน้องคนนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ รอบแรกเริ่มที่ เก้า เพชร จัดมาฮะโอ้โห สูตรจริงๆ สูตรดมกันเลยทีเดียว <laughs> เอ็ม โฟร์ มาก่อนเลย แต่ก็ไม่แน่ มันอาจจะออกอันต่อไปก็ได้คุณผู้ชม
Nope.
โอ้โห ล่ม
Nope.
โอ้โห บอด
Nope.
โอ้โห
Nope.
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มอไซค์ทำไมมาก่อนนะ ปกติมันจะออกอันท้ายๆนะ เฮ้ย หรือว่าสูตรของน้องคนนี้จะเป็นของจริง อ่ะ มันเหลือปืนกับกล่อง ผมว่ากล่องออกก่อน คุณผู้ชม เฮ้ย ปืนออกก่อน จริงปะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าสูตรเขาจะใช้ได้ผลจริง ปกติมันจะออกอันท้ายนะ นี่เท่ากับผมประหยัดเพชรไป ห้าร้อยสี่สิบเก้า เลยนะครับ โอ้โห ทำเป็นเล่นไป สูตรน้องคนนี้ใช้ได้จริงนะฮะ โอ้โห สุดจัดประหลัดมั่ว ผมว่ามันน่าจะบังเอิญนะ ไม่น่าจะมีสูตรอะไรที่สุ่มของได้เป๊ะขนาดนั้นนะฮะ ในส่วนของ skin นี้พอมาดูใกล้ๆเนี่ยก็เหมือนจะสวยนะ แต่ก็ไม่สวย เพราะมันเป็นแค่ปืนที่เอาไปย้อมสีฟ้ากับแดงให้ดูเหมือนไฟน้ำแข็งแค่นั้นเองนะฮะ ถ้าเทียบความสามารถกับ skin เก่าเนี่ย อันเก่าอะบวกระยะสอง บวกแม็กหนึ่ง ลบแม่นยำหนึ่ง มันก็ใกล้เคียงกันนะ เพราะอันใหม่เนี่ย มันก็บวกระยะสองเหมือนกัน แต่ได้ damage และโดนลบความเร็ว reload แทน แถมยังถือหน้าล็อบบี้ได้เหมือนกันอีกต่างหาก สิ่งที่ผมคิดว่าเด่นจริงๆของ skin เนี้ยก็คือปืนสองข้างเนี่ยมันมีสีไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ เด่นแค่ตรงนี้แหละจริงๆ ส่วนค่าเสียหายในวันนี้โดนไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เพชร หรือประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปตามหาปืนเวกเตอร์คู่กันนะครับ แล้วก็เล่นยาวไปยันจบเกมเลย ดูซิจะรอดไหม อ้าวนี่ไง เจอแล้ว เฮ้ย แต่ทำไม drop แค่กระบอกเดียวอะ มันต้อง drop สองกระบอกคู่กันไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งหากันอีกกระบอกหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่แค่เวกเตอร์อย่างเดียวนะ คุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปตามหารถมอเตอร์ไซค์นอนโมโคด้วยนะ สีม่วงแป่นมาเลย วันนี้จะเล่นแบบเวกเตอร์คู่ขี่มอไซค์ไล่ยิงทั้งเกมเลยอ่ะคนดู <laughs> แล้วก็วันนี้มีเรื่องจะบอกด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ผู้ชมที่แวะเข้ามาดูช่อง PojzPlaza เนี่ย ยังไม่ได้กดติดตามถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนที่ติดตามแล้วเนี่ยก็มีแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ชอบดูคลิปบ่อยๆ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ช่องของผมเนี่ยก็จะได้ถึง สิบ ล้าน sub ไวๆ และเมื่อถึง สิบ ล้าน sub เนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นโล่เพชรอีกด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมได้โล่เพชรมาแล้วเนี่ย ผมจะถ่ายรูปมาให้คุณผู้ชมดูอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะฮะ ว่าแต่เวกเตอร์ผมอยู่ไหนครับเนี่ย มันจะ drop แค่กระบอกเดียวจริงๆเหรอ ถ้าเกิดเราเก็บได้กระบอกแรกเนี่ย มันจะเป็น skin ของฝั่งไฟนะ ส่วนกระบอกที่สองจะเป็น skin ฝั่งน้ำแข็งนะฮะ เราต้องรวมให้ได้สองกระบอกจะได้เป็น
Okay.
Fire and Ice เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะคุณผู้ชม เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม นี่ไง ใช่จริงด้วย สวัสดีจ้า ปรบ ปรบ หัวทิ่มนะน้อง กูชื่อหมวยยี่ห้า ตั้งชื่อไม่เพราะเลยอ่ะ ตั้งชื่อแบบน้องชื่อหมวยยี่ห้า พี่ชื่อหมวยยี่ห้า อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หรือว่าเอาเฟี้ยวๆหน่อยก็เป็นเจ๊ชื่อหมวยยี่ห้า <laughs> ถ้าแบบมีอายุหน่อยก็เอาเป็นป้าชื่อหมวยยี่ห้า อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ถ้าเอาแบบมีอายุขึ้นไปอีกก็เป็นยายชื่อหมวยยี่ห้าก็ได้นะ ไล่ไปตามลำดับอายุนะ ปู่ย่าตายายนะฮะ เอ๊ะ แล้วปืนผมมันไปไหนเนี่ย คุณผู้ชมมันจะไม่ drop จริงๆเหรอ มัน drop ยากมากขนาดนั้นเลยเหรอ ปืนคู่ อุ้ย เจอ ยู เอ็ม พี อุ้ย ยู เอ็ม พี อีกแล้ว หรือว่ามันมีสองแบบ แบบ drop เดี่ยวกับ drop คู่ เออ แต่วันนี้ดวงไม่ดีนะที่เจอแบบเดี่ยว เพราะวันก่อนที่เล่นน่ะ มันเจอแบบคู่นะ คุณผู้ชม หรือว่าผมต้องไม่พูดถึงปืนมันถึงจะเจอ เฮ้ย นี่ไง เจอแวว โห มาอยู่ตรงนี้นี่เอง วิ่งตั้งนาน และนี่ก็คือ สกินใหม่ VECTOR คู่ Fire and Ice เฮ้ย เวลาอยู่ในเกมมันสวยขึ้นกว่าอยู่หน้าล็อบบี้นะ ดูดิ น้ำแข็งคือมาแบบรู้สึกได้ถึงความเย็นน่ะ แต่ฝั่งไฟนี่ดูหมองๆไปหน่อย มันน่าจะเป็นไฟลุกแบบคาตานะเพลิงอ่ะ เออ ผมว่าอูซี่ยังเด่นกว่าอีกอ่ะ คุณผู้ชมดูอูซี่ตรงต้นขาดิ เหลืองเด่นกว่าเยอะ ออกเดินทางกันต่อฮะ จังหวะนี้มีปืนแล้วมันก็ต้องมีรถ เราต้องรีวิวทั้งปืนไฟน้ำแข็งแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ม่วงนะฮะ ถึงจะครบสูตร ไปครับ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว ปืนเวกเตอร์แหลมเปียว เราไล่ยิงหัวคน เฮ้ย ใครเปิดมา มีคนเปิดฮะ อยากเกิดก็เปิดมา จังหวะนี้ ฟอร์มูล่าวันตบไฟเลี้ยวเลย พร้อมรบฮะ บุ้ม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  นี่เจอแล้วด้านหน้า วิ่งอย่างเพลิดเพลิน ถึงกับปิว อุ้ยข้างหน้า เจอแล้ว รถม่วง รถสีล่วงไม่ม่วงได้ไง โอ้โห ดูท่อไอเสียสักก่อน ม่วงประกายขาว กลับไปเผด็จศึกตัวเมื่อกี้ฮะ ยังไงฮะ จังหวะนี้ <laughs> กูชื่อหมวยอีกแล้ว เจอกันสองรอบนั้นนั้นหมวย เพื่อนไปไหนล่ะ ทำไมถึงแยกมาลงคนเดียว คนเดียวหัวหาย ถ้าสองคนก็เพื่อนตาย สามคนสบาย สี่คนแตกยกตี้ จังหวะนี้เจอคน รูดไปหนึ่งปื๊บ เด็กชายบีมเจ็ดเจ็ด เฮ้ย ผู้ใดมันหลอย ฮันแน่ แอบหลอยตอนเก็บของเหรอ เจอแล้ว สายหนึ่ง จังหวะนี้ สับยก อุ้ยขวามี แต่ว่ายืนนิ่ง ปล่อยไว้ก่อน เอาตัวซ้ายก่อน ซ้ายนี่น่าจะตึงแน่นอน ดูจากสเต็ปแล้ว มันเอาผมแน่คุณผู้ชม แต่ผมไม่กลัวหรอก ก็มาดีครับ ปืนไฟน้ำแข็ง กลัวทำไมแล้ว เป็นไงสเต็ปใหม่ เขามีแต่ scope กระโดดยิง อันนี้ scope ยิงแล้วค่อยกระโดด สเต็ปใหม่ล่าสุดกำเนิดแล้ววันนี้ เอาละทีนี้ก็ถึงคิวน้อน เดี๋ยวผมจะโชว์ไฮไลท์ยิงหัวแยกล่างให้ดูคุณผู้ชม
Why you always in the mind? Fucking around acting right now.
<laughs> เป็นไง แยกร่างของจริง แยกร่างกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หาดูที่ไหนไม่ได้นะ คนดีๆเขาไม่ทำกัน ต้องคนไม่ปกติอะถึงจะทำได้ ไปฮะ บอกเลยตอนนี้เครื่องกำลังร้อน อุ้ย มัวแต่โม้ ชนต้นมะพร้าวซะงั้น เฮ้ย ด้านหน้าคุณผู้ชม ตัวตึงยิงกัน เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขี่มอไซค์ จังหวะนี้โดดลงรูดไปหนึ่งปื๊บ รอดได้ไงเพื่อน รอดจาก damage ปืนไฟน้ำแข็งได้ยังไง ข้างหนึ่งไฟข้างหนึ่งน้ำแข็ง ผสมกันสองอย่างเนี่ยกลายเป็นน้ำแฝง เฮ้ย <laughs> น้ำแฝงมายังไง ไปครับ เกมนี้เราต้องควบแมงกะไซทั้งเกม เราจะเดินไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ย ซ้าย มีตัวยิง จังหวะนี้ ยูเทิร์นกระโดดลง อุ้ย ลิง ลิง ลิงมา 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 อุ้ย ตึง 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 ดูจาก step ตั้ง ice wall อุ้ย ตึง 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 ตึงฮะ ตึงฮะ ยังไงฮะ ยังไงครับ ยังไงครับ มีปีกด้วยตัวนี้ เป็นเทวดาหรือเปล่า อีกหน่อยนึงจะบินได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่นะ ข้างบนฮะ อีกหนึ่ง วิ่งขึ้นไป อื้อหือกำลังจะลัด กำลังจะลัดเลยพ่อหนุ่ม เป็นไง เจอ step ใหม่ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ ยิงเสร็จแล้วค่อยกระโดด ใครเจอ step นี้เข้าไปอาจจะงง งงว่ามันตั้งใจหรือมันฟลุก จริงๆฟลุกนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ ออกเดินทางกันต่อฮะ บอกเลยวันนี้บิดอย่างเดียว ใส่มิชามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ โฉบไปที่บิมาสกิฮะ เฮ้ย ด้านล่างเจอหนึ่ง สองร้อยสี่สิบ องศา ลิบดาเหนือ มีอยู่หนึ่งบริเวณด้านซ้าย วิ่งบวกเลย นอน คุมหัวทำไมล่ะเรา แดดร้อนเหรอ แสงแดดมันแยงตาหรือเปล่า ตีเล็ก ตีเล็กหรือนี่ แต่โทษทีนะ พี่น่ะไม่เล็กนะ พี่เป็นตีใหญ่แล้วกัน ตีเล็กปะทะตีใหญ่ แล้วก็เป็นทางฝั่งตีใหญ่ที่เก็บคิวไปได้ ออกเดินทางกันต่อครับ บอกเลยระดับพี่นี่ไม่ใช่ธรรมดา ระดับหัวจ่าย จ่ายอย่างเดียวทั้งเกม <laughs> ตอนนี้หัวจ่ายเดินทางมาตามหาเอเย่นแถวๆบริเวณวงสแกนกรรม ไอ้วงเหลืองๆเนี่ยถ้าใครมีกรรมเนี่ยจะขึ้นจุดแดงๆนั่นไง เจอผู้มีกรรมสองอัตราแถวๆท่อนซุง ลักลอบตัดไม้บ่อนี่ จ้าเอ๋ทำไร น้องสาว ยืนทำไร <laughs> Sorry นะ สวัสดีครับวัยรุ่น อุ้ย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  กำลังยกมือไหว้ศพเลย ผมละไม่อยากจะดราม่าซ้ำศพ เดี๋ยวนี้ยิงได้ต้องยกมือไหว้ เอาละไป say hi ทักทายไอตัวที่แจมเมื่อตะกี้กันหน่อย เขาน่าจะนั่งบวกกันอยู่ อุ้ย เจอน้อน น้อนยืนแอบ โอ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ใจเย็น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  ตึงตัวตึงตัวตึงตัวตึง ตึงขนาดไหนก็ไม่ไหวกับพี่โดหรอก พี่โดสามารถกันได้ทุกสรรพสิ่ง จี เอ็ม เมื่อไหร่เอาออกสักทีเนี่ยพี่โด ช่วยเอาออกไปสักที Free Fire จะได้กลับคืนสังคมปกติ เอาละทีนี้ ก็เหลือตัว นอนที่ล้ม เดี๋ยวต้องไปทำความเคารพศพก่อนอ่าผมเป็นคนดีแล้วนะครับ ยิงคนล้มได้นี่ก็สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีนะครับวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับ
สวัสดีครับ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะ แต่ว่าทำไงได้ ขุนหาร ไอ้เมื่อวานนะขุนศรี วันนี้นี่ขุนหาร สำหรับ skin นี้ถ้าถามว่าดีไหม ก็ต้องตอบว่ามันดีกว่าปืนที่ไม่มี skin นะครับ เพราะว่ายิงแรงกว่า แล้วก็ได้ระยะบวกสองด้วย ทำให้ยิงตัวไกลเนี่ย damage เราลดลงไม่มาก แต่ว่าเวกเตอร์เนี่ยมันก็ต้องยิงใกล้ๆอยู่แล้ว อย่างเช่นคนนี้ เวลาผมเจอเนี่ยผมก็ต้องวิ่งเข้าไปจอบ จอขนาดนี้บอกเลย skin ไม่มีผลแน่นอน เฮ้ย นอน เอ้า นอนทำไมยืนนิ่งล่ะ สวัสดีครับวัยรุ่น เห็นน้อนเจอศพแล้วยืนนิ่งนึกถึง Among Us เลยอ่ะ แบบเวลาเดินเดินอยู่แล้วเจอศพเงี้ย เอ้ยเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ย ใครฆ่าเพื่อนฉัน ฉันจะกด report ดีไหม เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัย ต้องคิดหาคำแก้ตัวก่อน อุ้ย มัวแต่โม้ ชนตอซะงั้น ยืนนิ่งมากนอนเมื่อกี้ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังก็มาหน้าก็มี จังหวะนี้เปิดโคโน่ โคโน่วิเศษบอกข้าเถิด ใครจะทนกระสุนปืนเวกเตอร์คู่ได้ เอาละทีนี้เหลือตัวที่ตอดผมมา หลังต้นไม้ ขับชนเลยจังหวะนี้อ้าวตีวงก่อน ตีวงก่อนฮะ มาฮะรถแรงอ้าว อ้าว เฮ้ยทำไมไม่ได้คิวอะทำไมวงได้คิว อันนี้ผมต้องได้นะ ผมชนเต็มๆเลยอะโอ้เกมไม่ให้คิวผม และด้านหน้าเหมือนจะเจอตี้สุดท้ายหรือเปล่า อ้าว สองสอง ขอโทษครับ ขอโทษครับวัยรุ่น ไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ หยอกเล่นนิดหน่อยพี่จะโถมอย่างเดียวเลย ก็มาดิครับ ล้มหนึ่ง เอาละฉันจะให้โอกาสนะ ฉันจะให้โอกาสนายเป็นราชาชุบเพื่อนนะ คนรักเพื่อน สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่าจังหวะนี้ ดึงหรือไม่ดึง ฉันน่ะ ฉันจะให้โอกาสนายแล้วก็ดึงหัวยังไงล่ะ โอ้โห รอดไปได้หนึ่ง เอาล่ะ นายจะต้องไปคุยกับระบูดแล้วแหละ จังหวะนี้ เอ้า ตายตัวเดียวอีก ฉันอุตส่าห์ง้างระเบิดตั้งนาน นายรอดมาได้ยังไง เป็นไงล่ะ วิชางัดจากตะตุ่มขึ้นหัว
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โรยเกลือโชว์ไปหนึ่งทีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกินใหม่ VECTOR คู่ไฟน้ำแข็ง ประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าปืนที่ไม่มีสกิน แต่ถ้าเราเอาไปจ่อยิงในระยะใกล้ก็อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่ เพราะปืนนี้เด่นเรื่องระยะบวก damage แค่หนึ่ง แถมยัง reload ช้าอีกต่างหาก ความเจ๋งที่แท้จริงของสกินเนี้ยผมว่าอยู่ที่ปืนมันมีข้างละสีมากกว่านะครับ